สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวายนะเจ้า สมาชิกของ Good Idea TV ทุกทุกท่านเลย วันนี้แก้มหอมมีข่าวมาฝากบอกนะเจ้าสำหรับท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เมืองลาวนะเจ้าว่าอยากจะหาหมอหรือว่าอยากจะสอบถามผลิตภัณฑ์ของหมอแก้มหอม ที่ทางหมอด็อกเตอร์แฟมิลี่นะเจ้าหรือว่า Medical Doctor วันนี้แก้มหอมได้ น้องหมอนะเจ้าแต่ว่าเป็นอาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลรามานะเจ้าวันนี้หมอเป้งหรือว่านายแพทย์กิติฉัตรกุลชัยนะเจ้า ซึ่งท่านประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามา ก็ถ้ามีญาติอยู่ต่างเมืองไทยก็สามารถบอกให้เปิ้ลโทรติดต่อหาหมอเป้งโดยตรงนะเจ้าเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี่นะเจ้า ก็แล้วก็สำหรับท่านที่มีญาติอยู่ที่เวียงจันทน์ตอนนี้แก้มหอมมีผลิตภัณฑ์ว่านซักมดลูกหมอแก้มหอม ขายอยู่ที่นี่เลย บริษัทใสสะอาดการยานะเจ้า ทุกท่านรู้จักหมดเพราะว่าเป็นห้างขายยาที่เก่าแก่โดนอยู่คู่กับเวียงจันทน์มานะเจ้า ไปสอบถามน้องสมมาลาคันติวงศ์นะเจ้า ก็ถ้าอยากได้ผลิตภัณฑ์อย่างของหมอแก้มหอมก็ไปได้เลย ที่ร้านขายยาใสสะอาดนะเจ้าอยู่กลางเวียงจันทน์ร้านเริ่มเลยใครก็รู้จักหมดทุกคนนะเจ้า แล้วก็สำหรับท่านที่มีญาติพี่น้องเจ็บป่วยอยากจะข้ามมาหาโรงหมอต่างจังหวัดอุดรนะเจ้าตอนนี้แก้มหอมก็ได้ลมกับทางท่านอาจารย์หมอนะเจ้า สำลิด <laughs> นายแพทย์สำลิดนะเจ้าเป็นอาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลอุดร โดยเฉพาะเรื่องของการผ่าตัดมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งถุงน้ำดีนะเจ้าก็สามารถไปสอบถามท่าน หรือว่าท่านใดที่อยากจะกินยา สมุนไพรของหมอแก้มหอมเนี่ยทางอาจารย์หมอสำลิดเพิ่นก็จะประสานงานให้นะเจ้าอันนี้ก็เป็นอีกข่าวฝากหนึ่งสำหรับท่านที่ห่วงใยญาติพี่น้องทั้ง ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็เมืองลาวนะเจ้าสำหรับท่านที่อยู่ในอเมริกาก็ติดต่อที่เดิมนะเจ้าต่าง Good Idea TV อเมริกาเบอร์โทรฟรี 1888 988 8933 เจ้า ขอบใจหลายๆเจ้า